ว่าของเราสมมติล้านห้าแต่กู้ได้ล้านเจ็ดบอกว่าสองแสนเนี่ยเป็นอะไร
ค่าตกแต่ง
ค่าตกแต่ง แต่นี่เป็นของใคร
ของลูกค้า
ของลูกค้ากลายเป็นว่าอะไรลูกค้ารู้สึกว่า กูซื้อแล้วพร้อมเพราะถ้าล้านเจ็ด ล้านเจ็ดนะครับแล้ว ส่งธนาคารอ่ะ เดือนหนึ่งประมาณหมื่นหนึ่งเอง เขาจะรู้สึกว่ามันอะไรไม่หนักและพร้อมอยู่และต่างๆได้ก็อะไรต่างก็เอาความคุ้มค่าเราเรียกว่าเพิ่ม offer เหมือนว่าพร้อมตกแต่งแต่พร้อมตกแต่งนี่เป็นเงินของใคร
ของลูกค้า
แต่สำหรับลูกค้าก็เหมือนว่าเนี่ยมันมีส่วนหนึ่งส่วนลดพิเศษที่ให้อะไรนะครับพร้อมตกแต่ง ลูกค้าจะรู้สึกว่ามันก็เฮ้ยก็โอเคนะเพราะฉัน คือง่ายๆนะครับกู้อะโครงการใหม่มันกู้ได้เต็มร้อยอยู่แล้วจริงไหม กู้ได้เต็มร้อยไม่ว่าแล้วยังได้อะไรด้วย ตกแต่งได้อีกก็แปลว่าเข้ามาเป็นแค่กู้ผ่านกูก็ไม่ต้องใช้อะไรเลย กูก็สามารถสร้างบ้านได้พร้อมอยู่แต่เงินสองแสนแต่ไอห้องตัวอย่างอ่ะกูหมดไปตั้งห้าหกแสน และคิดว่าเงินแค่สองแสนนี่ทำอะไรได้บ้าง มันคนละเลนกันอยู่แล้วจริงไหม ไอ้อย่างนี้ต่างหากที่เราเรียกว่า จัดฮวงจุ้ยพิฆาตกิเลสตัณหา แล้วถามว่าแค่ไหนล่ะจะเห็นผล ถ้าเป็นสินแสอื่นเขาจะบอกว่าภายในเก้าสิบวันหลายๆอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายและดีขึ้น ทำเสร็จอย่างที่โชคบอกแล้วแกนเวดดิ้งอย่างที่โชคบอกนะครับ แปลว่าสามวันแค่นั้นก็เห็นผลละ จริงๆแค่เรามาปรับปรุงใหม่นะครับคนแถวนั้นก็มาถามแล้ว ว่าจะเปิดขายแล้วเหรอ นึกว่าไม่ได้ขายนึกว่ายังสร้างไม่เสร็จเพราะข้างในเห็นยังสร้างอยู่เลยคนแถวนั้นก็ยังคิดต่างให้ว่าอะไร นึกว่ายังสร้างไม่เสร็จอันนี้เสร็จพร้อมขายแล้วใช่ไหมคนแถวนั้นก็มาซื้อแนะนำให้ลูกต่างๆให้ล่าให้คนรอบข้างก็มาซื้อแถวนั้น กลายเป็นว่าทุกคนซื้อหมดไหมซื้อเนี่ยสามเดือนหมดหมดเกลี้ยงเลยนะ แล้วรู้ไหมครับลูกค้าทุกคนแย่งอะไรกันก่อน ห้องตัวอย่าง ห้องตัวอย่างไม่ขาย ห้องตัวอย่างกลายเป็นว่าเจ้าของโครงการอ่ะ เก็บไว้เอง เพราะขายไม่ได้ทำใจไม่ได้เพราะแต่งไปเยอะ ก็เลยเก็บไว้อยู่เองเข้าใจไหมเอาเป็นให้ลูกอยู่อะไรอยู่ก็กลายเป็นว่าอะไรชิล แล้วโครงการเล็กๆพวกนี้เอาเข้าจริงนะครับนิติไม่ต้องเข้มแข็งเลยแทบไม่มีเลยเข้าใจไหมต่างจังหวัด ก็ไม่มาความวุ่นวายเยินเยอะทุกอย่างมันก็ง่ายดังนั้นถึงได้บอกว่าอันเนี้ยที่สิ่งที่โชคอยากสอนมันเป็นความสามารถตรงๆของโชคแต่ในเนื้อหาวิชาพวกนี้มันกลายเป็นว่าฮวงจุ้ยตลาดที่โชคต้องพยายามสอนให้พี่เข้าใจเพื่อเอามาตีแผ่ให้พี่เข้าใจ step ของตลาดใช้ยังไงก่อนแต่สุดท้ายโชคก็บอกพี่เสมอว่าพี่ครับแค่นี้ใช้ไม่เห็นผลหรอก มันต้องเติมทักษะที่โชคพยายามอธิบายเนี่ยเข้าไปด้วยแล้วทำไงให้มันเห็นผลเพราะคำว่ารับประกันความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากคำว่าฟุกๆนะ แต่ใส่ซุกตัวเร่ง ท่านทนายตั้ม รู้ไหมตอนนั้นเขาไม่พร้อมอ่ะจนใครๆว่า เขาแย่อย่างนี้ดีกว่า รายได้จริงๆอยู่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น แล้วก็ตึงเป๊ะมาก เขาขอแค่ เจ็ดหมื่น มันก็เหมือนว่าหายใจคล่องขึ้นโชคบอกเลยว่า ภายใน สองสาม เดือนเนี่ยแสนห้าแน่กูทำได้ แล้วหลังจากนั้นมาภายในหนึ่งปีก็แตะขึ้นไปแตะ ถามว่าโครงการพวกนี้ล่ะ ได้คิดได้วางไว้ให้ไหม ในการไต่เต้าสร้างชื่อเสียงให้กับเครดิตของเขาก่อนน้องผู้หญิงคนนี้เป็นน้องที่สาวโรงงานไงที่รถชนขาขาดแขนขาดไงแล้วท้องที่เขาทำทำให้ด้วย ไม่ได้มีอะไรมาก เห็นป้ายนี่ไหม โชคเอาแบบป้ายให้เหมือนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลยไหม ขโมยอะไรไม่มีคอนเซปต์นะแต่ขโมยตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเลยเป็นป้ายนี้ไปเลยเห็นไหมแดงทองจบไหมเพราะทนายป้ายทนายส่วนใหญ่นะครับน้ำเงินขาวพื้นน้ำเงินอักษรขาวจริงไหมคลินิกก็จะเขียว เขียวขาว ตอนนี้โชคแค่เกริ่นให้พี่ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างเพราะวันนี้มันก็เย็นแล้ว แต่ให้ดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะอันนี้ไม่เท่าไหร่เดี๋ยวให้ดูอีกกรณีหนึ่ง ฮากว่า เนี่ย ร้านร้านตัดผมที่ลาดลี เชิญโชคไปจัดฮวงจุ้ยที่เนี่ยอย่าขำเดี๋ยวมึงทึ่ง ดูแม่กะ โชคถามน้องมาเลยว่า มีเงินในพี่เท่าไหร่ตั้งงบเท่าไหร่ ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีสองล้านพี่ขอหมดเลยนะ กูจะถลุงเงินสองล้านกับที่นี่ แต่โชคบอกไงรู้ไหม ไม่ต้องห่วง ถ้าทำไม่สำเร็จพี่คืนเงินสองล้านของพี่เองให้เราเอง ก็บอกแล้วรวยแล้วทำอะไรก็ได้ ก็เนี่ยแม่แม่พูดอยู่ต่อหน้าโชคเลยนะ อย่าไปเชื่ออาจารย์นะลูกอ้าวไอ้เหี้ย อย่าไปเชื่ออาจารย์นะลูก อ่ะลองดู เนี่ยคือสภาพภายใน นี่สภาพภายใน แล้วคิดดูพี่จะต้องทรายอ่ะวิธีคิดอ่ะในการจัดการเขาทั้งหมดเป็นยังไงบ้าง ห้องส้วม
ที่การจัดฮวงจุ้ยร้านกับบ้านเนี้ยใช้เทคนิคเดียวกัน
ไม่ จัดบ้านเน้นน่าอยู่ล่มลื่นและมีความสุขจัดธุรกิจกระตุ้นยอดขายให้ลูกค้าเข้ามารู้สึกว่าหลงไหล เนี่ย สภาพสภาพบ้าน เนี่ยเสร็จแล้วเป็นอย่างเงี้ย
นี่แหละครับหลังจากจัดเสร็จแล้ว
เนี่ยไงเฮ้ยคนอย่างโชคมี before after แล้วมีผล โชคบอกเขาไปด้วยเลยไหมครับเชื่อกูถ้าทำได้มึงได้เดือนละห้าแสนแน่เพราะปกติเขาอยู่มาตลอดเขาได้เดือนละประมาณแสนห้า เนี่ย
เป็นร้านอะไรคะนะร้านก๋วยเตี๋ยว
ตัดตัดผม
อ๋อ
เปิดมา
ดูทันสมัย
รู้เลยรู้
ดูดี
Modern Loft เดี๋ยวเดี๋ยวโชคอธิบายครั้งหน้าในคุณสมบัติธาตุธาตุพิฆาตแล้วพี่เห็นว่าโชคใช้ธาตุยังไงบ้าง
โอ้ จำไม่ได้
เนี่ย
เห็นลูกตาเลย
เนี่ยทางที่มันพังๆเมื่อกี้
อืมคนละเรื่องเลยอะไร
หน้ามือเลย
หน้ามือไปไหน
ก็ดูราคาเขาสิ แล้วก็ให้เปิดสอนเห็นไหม ให้ให้เน้นตลาดออนไลน์ด้วย สอนหมดทุกอย่าง เห็นไหมเอ่ย ก็อย่างเงี้ย ถามว่าไอเดียพวกพี่ไปไม่ถึงอีก เพราะพี่รู้สึกว่ามันไม่ได้แสดงว่ารู้อย่างว่าคำว่าเก้าหมอที่โชคให้พี่จดอะ มันต้องเพราะสุดท้ายเราต้องครบเครื่องในทุกด้านจริงไหม อ่ะ เดี๋ยวให้ดูอีกอันหนึ่ง อ่ะอันนี้ขำๆ เป็นคลินิกที่สยาม เนี่ย อันนี้เป็นเป็นสาขาเดียวและสาขาแรกแล้วก็ไม่คิดว่าจะโตได้ขนาดนี้ โชควางไว้ให้หมดเลย เนี่ยก็เป็นห้องธรรมดา พวกดาราพิตตี้ต่างๆก็จะมาเยอะแยะไปหมด โชคบอกให้รื้อใหม่ทำใหม่อะไรทุกอย่างปรับใหม่ทุกอย่าง ไอพี่ลินเนี่ยสถาปนิกมือหนึ่งนะของวงการออกแบบคลินิกนะ และทุกงานนะครับมันต้องเจอโชค แล้วมันเกลียดโชคโชคก็เกลียดมัน เพราะต้องมาเจอกันตลอดเพราะโชคก็เป็นมือหนึ่งในการออกแบบคลินิกเหมือนกันเข้าใจไหมครับก็จะมาเจอกับสถาปนิกมือหนึ่งในการออกแบบคลินิกเหมือนกันสุดท้ายกลายเป็นว่าดีลงานโดยที่ไม่ชอบขี้หน้ากัน
หน้าเขาดูแบบออก
เบื่อเบื่อกูเลยเพราะกูให้รื้อแบบเยอะ
หน้าแบบเอือมอาจารย์มากอะ
ใช่ เนี่ยก็จะบอกว่าเขาจะอย่างเงี้ยไม่ได้โชคก็บอกว่าต้องทำยังไงต้องวางใหม่อะไรใหม่แล้วรื้อใหม่แล้วก็ทำ สาม ดี มาส่งโชคใหม่
อ่า
อันอันนี้คือที่แรกถ้านี่คอนเซ็ปต์เวลาทำเสร็จ แล้วรู้ไหมครับตั้งแต่จากนั้นมาสองปี ดูนะครับว่ามีสาขาอะไรบ้างแล้วคอนเซปต์อยู่ยังไงบ้าง อันเนี้ยร้านแรก
กังนำ
ใช่ร้านที่สองที่ไหนเนี่ย
พิกเจอร์รังสิต
เนี่ยสไตล์จัดร้านเหมือนคอนเซปต์เดิม โชคให้จัดสไตล์นะครับคีโอพัตตา หรู อลังการ เห็นไหม
ดูแพง
เรือค่าโอ้
ประมาณนี้แหละ ถึงได้บอกไง งานอย่างเงี้ยโชคเยอะมากเลยนะ ดังนั้นถึงได้บอกว่ามันมีดังนั้นการเรียนเข้าใจอย่างว่าไอ้ที่จดๆไปพวกนี้มันเป็นแค่อะไร มันเป็นแค่ออเดิร์ฟหรือน้ำจิ้มเพราะจริงๆอ่ะหน้างานจริงอ่ะพี่จะต้องออกแบบว่าตำแหน่งนี้ออกมาแล้วสวยยังไงไม่ใช่ว่าตำแหน่งนี้วางอะไร การใช้งาน layout ต่างๆเมื่อกี้พี่สาวถามว่าบ้านกับธุรกิจต่างกันไหมต่าง บ้านจัดนะครับสวยโปร่งโล่งสะอาดมีความสุขธุรกิจต้องจัดแล้วนะครับหรูดูแพงกูมาแล้วกูอยากมาอีกกูมาไฮโซกูมาที่เนี่ยใครๆก็อิจฉากูได้
หมายถึงว่าทิศทางอะไรไม่เหมือน
เหมือนกันในวิชาเนื้อหาทุกอย่างวิชาเดียวกันหมดไม่ว่าบ้านหรือธุรกิจเพียงแต่วัตถุประสงค์ของการจัดต่างหากต้องแตกต่าง วัตถุประสงค์ต้องแตกต่าง แต่มวลเนื้อวิชาเดียวกันแต่ ชีวิตจริงในหน้างานพวกนี้พวกนี้ไปไม่ถึง พวกนี้ไปไม่ถึงเพราะพวกนี้มันเป็นกรอบให้อะไร ให้จัดแล้วเฟก จัดแล้วพยายามยัดให้มันลงกับวิชาแต่สุดท้าย มันลงไม่ได้ถ้าลงตามนี้เป๊ะสัดส่วน layout การใช้พื้นที่เพี้ยน สุดท้ายพี่ต้องปล่อยอะไรก่อน ปล่อยตามวิชาเน้นความลงตัว ความลงตัวพื้นที่ความลงตัวการใช้งาน แล้ววิชาขัดแย้งไม่ขัดแย้งตรงไหนช่างแม่งมันค่อยมาปลดล็อกควบคุม หรือยกระดับเคล็ดให้สูงไปอีก กระตุ้น เพราะในหัวใจฮวงจุ้ย แสงสว่างกลิ่นหอมธรรมชาติ มันเป็นหลักหัวใจสำคัญที่โชคมาสรุปให้ในสามสิบข้อ เอาตรงนี้มาอะไรแทน บรรยากาศการตกแต่งดีไซน์ครั้งหน้าโชคจะเอาความจริงของฮวงจุ้ยสากลที่เป็นฮวงจุ้ยจริงๆมาให้ดู